สวัสดีค่ะ ชื่อมยุรีปัตตายสัง อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ปวดข้อเข่าซึ่งพบหมอมานานแล้ว หมอบอกว่าเป็นน้ำในข้อเข่าเยอะ ปวดถึงขนาดที่ว่านั่งถ้าเหยียดขาจะงอเข่าไม่ได้ ถ้านั่งในท่าที่งอแล้วจะเหยียดไม่ออก หมอสั่งว่า ไม่ให้เดิน แล้วก็ห้ามเดินขึ้นลงบันได ซึ่งตรงนี้เรามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราปวดมากยังไงบางครั้งคนเรามันต้องมีทำทุกอะไรต้องมีเดินมีอะไรบ้าง หมอว่าถ้าอยากหายอ่ะ พยายามไม่ให้เดิน หมอว่าถ้าผ่าเบื้องต้นหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก็จะประมาณ ห้าแสนบาท หมอก็จัดยาให้มาทานหนึ่งเดือน เพราะว่าขอหมอว่าขอเวลาหาเงินหน่อย ยังไม่พร้อมที่จะผ่าณตอนนั้น แต่จริงๆมันมีหลายอย่างมากในตัวเรา ซึ่งทั้งงานทั้งอะไรใครจะทำใครจะดูแล เพราะเราทำธุรกิจส่วนตัว ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีได้มาเจอพี่เกียวพอดี เกียวว่าเอางี้สิลองกินพอลิตินดูไหมเอาลองดูก็ได้พี่หนูไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว เพราะยังไงถ้ามันไม่ดีขึ้นหนูก็ต้องผ่าอยู่แล้ว เพราะว่าปรึกษากับหมอมาตลอดอยู่แล้วค่ะก็ช่วงที่ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นจากการที่เราอยู่บ้านเราตึกสามชั้นอยู่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะมันไม่แป๊บ มันมันไม่แป๊บแล้ว ลองดูแล้วมีลองเดินตอนแรกเราก็เดินช้าๆพยายามจับราวบันไดอะไรเงี้ยค่อยๆเดินลองดูเพราะความกลัวที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่อยากเจ็บอีก แต่พอช่วงหลังๆมาเราเริ่มดีขึ้นเราลองแบบเดินไม่ต้องจับลองเดินแบบเหมือนที่เราเคยเดินแบบกึ่งวิ่งกึ่งเดินอะขึ้นลงบันไดอะเออโอเคนะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเรายังไม่แป๊บเรายังไม่มีอะไรเลยตามข้อเข่าตามอะไรเงี้ยกลับไปหาหมออีกทีนึง หมอเขาตรวจเขาบอกว่าเออเริ่มดีขึ้น น้ำที่มันข้างข้างในอะรู้สึกว่ามันมันลดลงแล้วมันมันไม่ไม่มากเหมือนตอนนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นมาลองลองลองวิ่งดูลองวิ่งสายพานลองไปที่ร้านฟิตเนสเราเหมือนกันไปออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย ก็โอเคค่ะไปวิ่งก็ไม่มีไม่มีอาการแป๊บๆไม่มีอาการอะไรก็ก็ใช้ได้ตามเป็นแบบปกติทั่วไปเหมือนคนไม่เคยปวดมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็ทานกันทั้งครอบครัวแม่อยู่ต่างจังหวัด คือซื้อทานกันแบบคนไหนไม่ทานก็สุดแท้แต่เขากับสุขภาพร่างกายของเราจากการที่หมอจะต้องผ่าต้องอะไรไม่ต้องผ่าแล้วค่ะ ทุกวันนี้เดินขึ้นลงบันไดได้ไปไหนมาไหนได้สบายทำงานได้ตามไม่ต้องเสียห้าแสนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะนินามานแพทริอาก้านะคะ หรือหลานๆเขาจะเรียกกันว่าป้าติ๋มนะคะ เมื่อตอนอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆได้ประสบอุบัติเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มหัวเข่ากระแทกพื้น ได้ไปหาหมอหมอก็บอกว่ากระดูก อ่อนของข้อเข่าเนี่ยมันร้าว เวลามันปวดขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนกระดูกจะแตกอะค่ะมันเดินไม่ได้เลยนะนั่งก็ไม่ได้แบบต้องนอนเรานอนเนี่ยเราต้องนอนตะแคงท่าข้างเดียวขยับขาไม่ได้แบบถ้าจะลุกมาเนี่ยต้องแบบสุดๆเลยทรมานสุดๆนะคะไปเดินซื้อของ เราจะต้องเกาะไอ้รถเข็นน่ะเพราะว่าถ้าไม่เกาะเราเดินไม่ได้มันปวดขา แล้วเราก็แบบไม่ชอบถือไม้เท้าเพราะมันดูแก่นะคะเราก็ไม่ใช้เราก็ใช้แบบเวลาเราไปเดินกับลูกเนี่ยก็จะเกาะแขนเขาโดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราปวดจนสามปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนซึ่งเราเคยรู้จักมาคบกันมายี่สิบกว่าปีก็ได้มาเที่ยวที่บ้านช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราปวดที่สุดเลย เราแทบไม่อยากจะไปเปิดประตูให้เขาเลยนะคะเขาเข้ามาเข้าเปิดเข้ามาแล้วเขาถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ยังไม่หายอีกเหรอก็บอกใช่ก็เขาก็อธิบายเกี่ยวกับโพลิตินนะคะเราตอนนั้นหูเราไม่ได้ฟังโพลิตินแต่เรามองที่เขาควักมาสามขวดว่าเขาบอกตัวนี้มันสามารถช่วยได้นะพี่เออก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็แค่ทานครั้งละสามเม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นแค่นั้นเอง มันดีขึ้นสามวันเนี่ยแล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ออกกำลังกายช่วยด้วยเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับเส้นเนี่ยเราต้องช่วยกันโดยการออกกำลังและอีกหนึ่งอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะแล้วเราจะมานั่งนั่งนอนนอนมันไม่ได้ค่ะมันก็ทำให้เราดีขึ้นเร็วสามารถไปเดินทางไปที่โน่นที่นี่เราอยากจะไปได้ทุกปีลูกพาเที่ยวต่างประเทศเขาเดินไม่ใช่น้อยเขาชอบเดินช้อปปิ้งเราก็ไปกับเขาได้ตอนนี้แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าณเวลานี้สุขภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหมดค่ะนอกจากบางทีไปหกล้มมั่ง อะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับขาแล้วก็ใช้ตัวโพลิตินของเราเนี่ยดูแลนะคะ
สวัสดีค่ะ มดทิพาพันธ์ทองคำนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเคยป่วย คือความจริงแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงอยู่ดีๆนะคะ อยู่ๆก็มีอาการปวดหัวเป็นไข้ ไข้ขึ้นสูง สิ่งที่หนักเลยก็คือปวดตามข้อ การวินิจฉัยของหมอนะคะ คือ เชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันติดมากับอาหารที่เรากิน เป็นอาหารที่บูดหรือว่าไม่สุก คือมันอาจจะเป็นเพราะเราที่กินอาหารที่ แช่ตู้เย็นบ่อยๆอะค่ะ กินเหลือแล้วเก็บแล้วก็เอามากินใหม่อย่างนี้คือทำประจำคือทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาตรวจแล้วแล้วเราต้องนอน คือเราต้องนอนใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลนาน เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งเราไม่มีสวัสดิการอะไรเลย ก็ต้องส่งไปใช้สิทธิสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่บ้านเกิดเรา ที่อยู่ห้องพิเศษเนี่ยต้องการในเรื่องของ ความรู้สึกจริงๆเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยคือห่วงคนที่มาเฝ้า คือแม่เราแก่แล้ว ถ้าเขาต้องไปอยู่ห้องรวม เขาจะมานอนยังไงอะ ห้องรวมมันไม่มีที่นอนของคนเฝ้านะพอแม่แก่แล้วไม่ใช่ให้แม่มาดูแล ปกติเราต้องดูแลแม่ในความรู้สึกตอนนั้นเราเสียใจมากเลยว่า เป็นเพราะเราเป็นต้นเหตุ ปวดตามข้อ แล้วก็ร้อนทั้งตัวเลย โดยเฉพาะหน้าขาเนี่ยค่ะ และหลังเท้าเนี่ยจะบวมมาก เล็บเนี่ยดำหมดเลยกำมือไม่ได้ เรานึกไปถึงคนที่พิการนะคะที่เขาพิการตั้งแต่เกิดเลยอะโหชีวิตเขาเป็นไง แต่เราอะไม่ได้พิการตั้งแต่เกิด แต่เราเป็นเพราะตัวเราทำตัวเรา คือเราไม่ดูแลเรื่องอาหาร เราไม่ดูแลเรื่องการพักผ่อนออกกำลังกาย ก็คือคิดไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสได้กลับออกไปใช้ชีวิตปกตินะคะ เราจะไม่ปฏิบัติตัวเหมือนเดิม หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถเดินได้ แต่แค่เชื้อโรคที่ในร่างกายเราอ่ะมันลดลงแล้ว ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ยังต้องกายภาพบำบัดอยู่ ก็ช่วงกายภาพบำบัดเนี่ยได้ทานพอลิตินไปด้วยนะคะ คืออาการที่เราปกติแล้วเนี่ยเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยช่วงที่เราทานพอลิตินเนี่ยความรู้สึกเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ วันเองค่ะ อาการที่ปวดตามข้อเนี่ยมันลดลง และการเคลื่อนตัวของเราจากกายภาพหรือการเดินที่เราก้าวขาช้าๆเนี่ยมันเร็วขึ้น โดยที่เหลือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเราไปได้ยังไงอะเราไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ เราไม่รู้ตัวว่ามันดีตอนไหนอะค่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยทานมาตลอด ทุกวันนี้นะคะก็คือเราก็ทานพอลิตินประจำนะคะ แล้วก็คือเมื่อเราสุขภาพดีด้วยพอลิตินเราก็ไม่ไม่อยากจะหยุดทานมันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นอาหารของเราอะค่ะ ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรก็มีแต่นี่สวยขึ้นแล้วนะคะเนี่ย